ก่อนสิ่งมีชีวิตจะก้าวขึ้นจากทะเล ก่อนแผ่นดินจะมีชื่อเรียก และนานก่อนมนุษย์จะตั้งคำถามกับท้องฟ้า โลกได้เดินทางผ่านกาลเวลายาวนาน ภายใต้พื้นหินที่เรายืนอยู่ คือบันทึกมหึมาของอดีตกาล ตั้งแต่ร่องรอยทะเลโบราณที่แห้งเหือด จนถึง DNA ของสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่สูญสลาย ทว่ายังมีพยานเงียบของประวัติศาสตร์ที่ยืนหยัดทำหน้าที่เป็นหน้าต่างสู่อดีตเก่าแก่ของดาวเคราะห์นี้ โดยทุกการค้นพบทำให้เราตระหนักว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมื่อ 5,500 ปีก่อน แทบไม่ต่างอะไรจากเมื่อวานนี้เมื่อเทียบกับอายุโลกที่ยาวนานกว่า 4,500 ล้านปี ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปสำรวจ 6 สิ่งมหัศจรรย์เก่าแก่ แต่ละแห่งคือหน้าต่างแห่งกาลเวลาที่เปิดให้เราได้มองเห็นอดีตอันไกลโพ้นของโลก สมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกาย แต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวัน แสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา การดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม KLARITY Omega-3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียม ที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณ ศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. เทือกเขาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เทือกเขา Makhonjwa หรือเทือกเขาบาเบอร์ตันในแอฟริกาใต้ เป็นส่วนหนึ่งของแนวหินกรีนสโตนของบาเบอร์ตัน ถือเป็นพื้นที่หินเปิดเก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุ 3.2 ถึง 3.6 พันล้านปี ในยุคพาลิโออาเคียน และเป็นหนึ่งใน2พื้นที่รวมถึงพิวบาราเครตันในออสเตรเลีย ที่ยังคงรักษาเปลือกโลกดึกดำบรรพ์ไว้ โดยไม่ถูกทำลายมากนัก พื้นที่นี้ประกอบไปด้วยเนินหินที่ราบสูงชื้นปกคลุมด้วยหญ้าภูเขาและหุบเขาปกคลุมด้วยป่าไม้ครอบคลุมพื้นที่ราว 120 กิโลเมตร สูง 600 ถึง 1,800 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เทือกเขา Makhonjwa นับเป็นดินแดนธรรมชาติที่มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโลกยุคแรก โดยเฉพาะแหล่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตถือกำเนิด การศึกษาทางธรณีวิทยาที่นี่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจวิวัฒนาการของแผ่นเปลือกโลกและบรรยากาศดึกดำบรรพ์โดยเฉพาะยุคพรีแคมเบรียนซึ่งถือเป็นช่วงกำเนิดแรกของธรณีวิทยาโลก หลักฐานเด่นคือจุลินทรีย์โบราณในชั้นหินที่บ่งชี้ชีวิตตั้งแต่ 3.5 พันล้านปีก่อน นอกจากนี้ยังพบสารอินทรีย์จากนอกโลกในหินอายุ 3.3 พันล้านปี และร่องรอยอุกกาบาตกระแทกใหญ่ที่สุดบนบกเมื่อ 3.26 พันล้านปีก่อน ด้วยเหตุนี้เทือกเขาจึงได้รับสมญานามจุดกำเนิดของชีวิต Genesis of Life คุณค่าของหินที่นี่นำไปสู่การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย UNESCO ในปี 2018 2. ทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ทะเลสาบไซซานตั้งอยู่ทางตะวันออกของคาซัคสถาน อยู่ในแอ่งลึกระหว่างเทือกเขาอันไตและเทือกเขาทาบากาไต โดยแอ่งนี้เกิดจากกระบวนการการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกและการสะสมตะกอน โดยเชื่อว่ามีต้นกำเนิดในยุคครีเทเชียสราว 65 ล้านปีก่อน ทำให้อาจเป็นทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แม้อายุที่แท้จริงยังคงเป็นที่ถกเถียง ทะเลสาบนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบแม่น้ำเออร์ติส มีพื้นที่ผิวน้ำราว 1,810 ตารางกิโลเมตร ลึกสูงสุดประมาณ 15 เมตร และเป็นที่อยู่อาศัยของปลาหลากหลายชนิด รวมถึงปลาสเตอร์เจียนที่หายาก ทะเลสาบไซซานยังเป็นแหล่งบรรพชีวินที่สำคัญ โดยพบฟอสซิลจากยุคโบราณ ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในภูมิภาคเอเชียกลาง อย่างไรก็ตามทะเลสาบไบคาลมีอายุ 25-30 ล้านปีก่อน มักได้รับการยกย่องว่าเก่าแก่ที่สุด แต่มีงานวิจัยบ่งชี้ว่าทะเลสาบไซซานยังคงอยู่มาตั้งแต่ยุคครีเทเชียส โดยมีอายุอย่างน้อย 65 ล้านปี นอกจากนี้การศึกษาบ่งชี้ว่าแอ่งของทะเลสาบนี้ไม่เคยแห้งขอด ดังนั้นอายุของทะเลสาบไซซานจึงประมาณการได้ที่ 70 ล้านปี ซึ่งเก่าแก่กว่าทะเลสาบอื่นอย่างเทียบไม่ได้ 3. ถ้ำที่เก่าแก่ที่สุด ถ้ำสุดวาลาในแอฟริกาใต้เป็นระบบถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โพรงถ้ำก่อตัวขึ้นราว 240 ล้านปีก่อนในยุคเพอร์เมียน จากการละลายของน้ำฝนที่เป็นกรด ซึ่งซึมผ่านรอยแตกในหินโดโลไมต์ยุคพรีแคมเบรียน 2,800 ล้านปีก่อน ระบบถ้ำนี้มีความซับซ้อนประกอบไปด้วยห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องหลักคือมีเรียมมาเคบาฮอลมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เมตร สูง 37 เมตรนอกจากนี้ยังมีรูปหินงอกหินย้อยรูปทรงแปลกประหลาด เช่น Screaming Monster เสาหินอายุ 180 ล้านปี และพบฟอสซิลจุลินทรีย์โบราณอายุ 2,000 ล้านปี ถ้ำนี้รักษาอุณหภูมิคงที่ 17 องศาเซลเซียส และมีระบบไหลเวียนอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยในอดีต ชาวพื้นเมืองสวาซีใช้ถ้ำเป็นที่หลบภัยในศตวรรษที่ 19 และในสงครามบัวครั้งที่ 2 ปี 1900 ชาวโบเออร์ใช้ถ้ำนี้เก็บกระสุนปืนใหญ่และอาจเป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์ทองคำ ถ้ำสุดวาลายังเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญเนื่องจากพบเครื่องมือหินจากยุคหินเก่าตอนต้นเมื่อ 2.5 ล้านปีก่อน ซึ่งบ่งชี้ว่ามนุษย์โบราณเช่น Homo habilis เคยอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ราว 1.8 ล้านปีก่อน ทำให้ถือเป็นถ้ำที่มนุษย์รู้จักและเข้าถึงได้เก่าแก่ที่สุด 4. แหล่งน้ำที่เก่าแก่ที่สุด ขณะที่นักธรณีวิทยาศึกษาที่เมืองคิดในแคนาดาซึ่งเป็นเหมืองโลหะฐานที่ลึกที่สุดในโลกเกือบ 3 กิโลเมตร พวกเขานั้นพบแหล่งน้ำไหลออกจากรอยแตกในหิน การทดสอบด้วยวิธีวิเคราะห์ก๊าซเฉื่อยเช่นฮีเลียมเผยว่าน้ำนี้มีอายุเฉลี่ยราว 2,000 ล้านปี ระหว่าง 1.5 ถึง 2.6 พันล้านปี น้ำเหล่านี้ถูกกักไว้ลึกในหินเปลือกโลกยุคพรีแคมเบรียนโดยไม่ทำปฏิกิริยากับบรรยากาศจึงนับเป็นน้ำที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบ น้ำนี้ไม่เพียงแต่เก่าแก่เท่านั้นแต่จากการวิเคราะห์นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตซึ่งปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพไร้แสงอาทิตย์และออกซิเจนต่ำและอาศัยอยู่ในน้ำนี้ตลอดหลายพันล้านปี การค้นพบนี้มีนัยสำคัญต่อการค้นหาชีวิตทั้งบนโลกและในระบบสุริยะเพราะเปิดความเป็นไปได้ว่าอาจมีชีวิตโบราณซ่อนอยู่ใต้ดินลึกไม่เพียงบนโลกแต่ยังอาจพบในแหล่งน้ำใต้ดินที่คล้ายกันบนดาวอังคารหรือดาวยูโรปาของดาวพฤหัสบดี อย่างไรก็ตามการศึกษาที่เมืองนี้เผชิญปัญหาการเข้าถึงยากและต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษเพื่อเก็บตัวอย่างโดยไม่ปนเปื้อน 5. ต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุด Pando คืออาณานิคมของต้น quaking aspen ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติฟิชเลกรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาครอบคลุมพื้นที่ 106 เอเคอร์มีลำต้นกว่า 47,000 ต้นโดยทั้งหมดเชื่อมต่อกันด้วยระบบรากใต้ดินเดียวทำให้ต้นไม้ทุกต้นเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเดียว เมื่อนักวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมพวกเขาประเมินอายุของระบบรากนี้ว่าอยู่ระหว่าง 16,000 ถึง 80,000 ปีทำให้แพนโดได้รับการยอมรับว่าเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก ชื่อแพนโดมาจากภาษาละตินแปลว่าฉันแผ่ขยายสะท้อนถึงลักษณะการขยายตัวของโคโลนีนี้ทุกต้นนั้นมีความเหมือนกันทางพันธุกรรมลำต้นแต่ละต้นมีอายุเฉลี่ย 130 ปีแต่ว่าสามารถงอกใหม่ได้เมื่อลำต้นเก่าตายทำให้แพนโดเปรียบเสมือนร่างกายหลักที่งอกใหม่ได้ 6. ป่าฝนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ป่าฝนเดนทรีตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐควีนส์แลนด์ออสเตรเลียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ Wet Tropic of Queensland และถือเป็นป่าฝนเขตร้อนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่คงอยู่ต่อเนื่องด้วยอายุประมาณ 180 ล้านปีก่อตัวขึ้นในยุคจูราสสิกและยังคงสภาพโดยไม่ถูกทำลายจากยุคน้ำแข็งหรือภัยพิบัติใหญ่ ป่าฝนเดนทรีได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติตั้งแต่ปี 1988 เนื่องจากมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงโดยมีพืชมากกว่า 3,000 ชนิดรวมถึงพืชโบราณอย่างอีเดียตฟุตที่สืบสายพันธุ์จากยุคไดโนเสาร์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 65 ชนิดนก 350 ชนิดและสัตว์เลื้อยคลานอีก 150 ชนิดรวมถึงสายพันธุ์หายากอย่างนกกระสาใต้ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งศึกษาวิวัฒนาการพืชตั้งแต่ยุคกอนวานาเมื่อแผ่นดินใหญ่ยังเชื่อมกันเป็นผืนเดียวระหว่าง 550 ถึง 180 ล้านปีก่อน ปัจจุบันป่าฝนเดนทรีได้รับการคุ้มครองโดยรัฐบาลออสเตรเลียและชุมชนชาวอบอริจินพื้นเมืองซึ่งใช้พื้นที่นี้ในพิธีกรรมและวัฒนธรรมมานานกว่า 5,000 ปี จากเทือกเขา Makhonjwa ถึงป่าฝนเดนทรีจะเห็นว่าพวกมันไม่ใช่เพียงซากโบราณแต่เป็นกุญแจไขความลับของวิวัฒนาการแผ่นเปลือกโลกบรรยากาศดึกดำบรรพ์และการกำเนิดสิ่งมีชีวิต อย่างไรก็ตามมรดกเหล่านี้บางส่วนกำลังถูกรุกรานทะเลสาบไซซานกำลังถูกคุกคามจากเขื่อนและกิจกรรมมนุษย์แพนโดกำลังเสื่อมโทรมจากโรคและการกินใบโดยสัตว์ขณะที่ป่าฝนเดนทรีเผชิญการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เร่งการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเสี่ยงต่อการสูญหายของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จึงจำเป็นจะต้องเร่งการดำเนินการอนุรักษ์เพื่อให้มรดกดึกดำบรรพ์เหล่านี้ยังคงเล่าเรื่องราวสู่คนรุ่นหลังต่อไป